รายงานการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนน้ำพองมุ่งเน้นจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา พัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยมีผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามประเด็นต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี
ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566
1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนน้ำพองดำเนินการจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์
ภายในปี 2567
โรงเรียนน้ำพองมุ่งยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นบุคคลรู้จักคิดวิเคราะห์ มีทักษะชีวิต ห่างไกลยาเสพติด มีจิตสาธารณะ เคียงคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดแผนกลยุทธ์โรงเรียนในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการวัยรุ่นวัยใส โครงการค่ายอาสาจราจร และลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จัดทำคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2565 กำหนดแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือ ดำเนินกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาว 1.2 แนวทางรูปแบบ การบริหารจัดการของสถานศึกษาสะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนใน 5 ขั้นตอน ซึ่งประกอบด้วยการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดกลุ่มนักเรียนในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ มีการสร้างเครือข่ายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ เครือข่ายผู้ปกครอง ได้แก่ 1. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เครือข่ายผู้ปกครองระดับสายชั้น โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน LINE เว็บเพจโรงเรียน เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง 3. เครือข่ายผู้ปกครองระดับสถานศึกษา เครือข่ายนักเรียน ได้แก่ 1. เครือข่ายนักเรียนห้องเรียนสีขาว 2. เครือข่ายสภานักเรียน เครือข่ายครู ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว และครูผู้สอน เครือข่ายชุมชนได้แก่ 1. หน่วยงานราชการ เช่น สถานีตำรวจ โรงพยาบาล 2. หน่วยงานศาสนา เช่น วัดในอำเภอน้ำพอง 3. เครือข่ายรถรับส่งร่วมกับสถานศึกษา กำหนดแนวทางปฏิบัติของการรับส่งนักเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลัก 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลจากการสัมภาษณ์ การเยี่ยมบ้าน การคัดกรองนักเรียนใน 3 ปีการศึกษาย้อนหลังจากระเบียนสะสม แบบประเมินพฤติกรรม แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงเป็นมาตรการป้องกันมิให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา โรงเรียนน้ำพองได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้เกี่ยวข้องที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนในโรงเรียน เช่น บันทึกผลการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจ ATK ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และบุคคลที่เข้าออกภายในโรงเรียน 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยดำเนินการสอดคล้องอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว และด้านอื่น ๆ คัดกรองนักเรียนโดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ จัดกิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน กิจกรรมการคัดกรองนักเรียนยากจน เพื่อช่วยเหลือนักเรียน การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน ให้ความช่วยเหลือ ป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนทุกกลุ่ม มีการส่งต่อภายในไปที่ครูแนะแนว ครูปกครอง และมีการส่งต่อภายนอกโดยความร่วมมือของนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น 2.2 และ 2.3 การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาและการดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน โดยการจัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมอาสาจราจร กิจกรรมอย.น้อย มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์เพื่อรับแจ้งเหตุจากนักเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิดในโรงเรียน และจัดทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การบูรณาการทักษะชีวิต โดยการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว 2.4 การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ โรงเรียนมีการติดตาม เฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายเพื่อปลูกฝังคุณลักษณะแห่งการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายที่สำคัญของโรงเรียนแบ่งเป็นแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านการเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกุง โรงพยาบาลน้ำพอง สถานีตำรวจภูธรน้ำพอง กองพลทหารม้าที่ 3 ค่ายเปรมติณสูลานนท์ ด้านการวางแผนการศึกษาต่อของนักเรียน เช่น โรงเรียนน้ำพองศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน และโรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยา ด้านการส่งเสริมคุณธรรม ได้แก่ วัดหนองกุง วัดมหาวันวิหาร วัดบ้านหนองนกเขียน และวัดพุทธเกษม ด้านแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ปราชญ์ชุมชนและวิทยากรในท้องถิ่น สวนสัตว์ขอนแก่น สถานีดับเพลิงน้ำพอง สถานีรถไฟน้ำพอง มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในด้านต่างๆร่วมกัน มีการประสานงานจัดประชุม และวางแผนการดำเนินงานร่วมกันตามวาระและโอกาสที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง 3.2 และ 3.3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลและวางแผนการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ การเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน ด้วยการร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน เช่น การอบรมให้ความรู้ในด้านสารเสพติด วินัยจราจร การจัดค่ายคุณธรรม 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนน้ำพองส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมศิลปะ ดนตรี กีฬา และทักษะชีวิต 4.2 การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริมสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานตามแผนปฏิทินการนิเทศ มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการส่งเสริม สนับสนุน และได้รับขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลนิเทศภายในรูปแบบจดหมายข่าวระดับยอดเยี่ยม 4.3 การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย
5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 5.1 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนมีผลต่อคุณภาพของนักเรียน โรงเรียนดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง ส่งผลให้จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลงทุกปี มีนักเรียนจบหลักสูตรร้อยละ 100 สอดคล้องตามเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรในระดับที่ดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง แก้ไข และได้รับการพัฒนาตามศักยภาพอย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหา ช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนยังคงดูแลช่วยเหลือ พัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแฮนด์และออนไลน์ และมีการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการติดตามนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในด้านการเรียน โดยออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการติดตามนักเรียน และออกไปเยี่ยมบ้าน เพื่อพูดคุยกับนักเรียนและผู้ปกครอง ผลงานนักเรียนที่เป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ ประกอบด้วย รางวัลนักเรียนจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ดังนี้ กิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับอนุบาล ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 4 กิจกรรมนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมแข่งขันประติมากรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมแข่งขันประติมากรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง และเกียรติบัตรเด็กดีศรีขอนแก่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566
5.2 นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย โรงเรียนมีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียนรอบด้าน
มีการจัดอบรมให้ความรู้การใช้กฎจราจร ดำเนินตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันด้านความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดี รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ โดยมีทักษะในการปฏิเสธ การชักชวนไปมีพฤติกรรมเสี่ยง มีทักษะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 100
5.3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนดำเนินการในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างจริงจัง ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินสมศรอบ 4 ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเหรียญเงิน ประจำปีการศึกษา 2565 นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการตามนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้น้ำพองโมเดล ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาค
รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ และครูคุณภาพ